สวัสดีครับ สวัสดีกับ น้าๆพี่ๆครับ ที่มี ใจรักในการตกปลานะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นทริปที่2แล้วนะครับ ที่เรามาตกปลาที่เขื่อนป่าสักกันนะครับทริปแรกมาก็ ที่เขาพระนะครับ ก็เกือบไม่รอดแห้วนะฮะ <laughs> ยังได้อยู่ สำหรับทริปนี้ครับ เรามาแก้มือกันนะครับ ก็เราก็ขยับจาก ที่เดิมนะครับ ก็ ถอยหลังลงมาหน่อยนะครับ ก็สำหรับทีนี้ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า เรา จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ <laughs> มาทริปที่แล้ว <laughs> โอ้โห ลุ้น
ลุ้น
<laughs> ลุ้นกัน โอ้ดึงซะแรงเลยกระมัง
เราก็ตั้งท่าดึงอย่างดี
เห็นมันโอ้โหกระตุกซะแบบ เข้าอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรใช่ไม่รู้เขาเรียกปลาสังขวาสหรือเปล่า ใช่ไหม <laughs> ก็ ผ่านไปครึ่งวันนะครับเราก็ทำการย้ายสถานที่ตกนะครับ อีกครึ่งวันก็มาลงแพดูนะครับหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอมาลุ้นกันนะครับว่า ลงแพนี้เราจะ มีโอกาสได้ลุ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันดีกว่านะครับ
นี่ได้เชือกไหม โอ้ยกลับมัง
ครับ โอ้กระสูงแท้ เออแม่
ปากกลาง
อุ้ยหลุดอ่ะ
ว่าวเฉย
โอ้ย
ใช่ไหม
เออใช่ มันเบามากเลยอ่ะ แต่คันเหมือนมันอยู่
อยู่วิ่งมาเงี้ย
พี่อะ เห็นป่ะนี่พี่ใส่กันไปเลยอย่าหนูวัดให้
เออแล้วมันคล่อมกันยังไงกันนะ
เออมันไปไงวะ ไม่น่าที่ถ่าย
อุ้ยติดมาหมดเลย 3 อัน
เฮ้ย เฮ้ยของใครปะอย่าบอกมันติดของกูมานะ
ไม่
เฮ้ยพี่ตั้มไปไงวะ
ดูสิ ต่อข้างด้วย ระวังมันโกง แบบมันนอกมาเลย โอ้ยเหี้ย
โอ้
โกงซะ
ว้ายได้เยอะ
อ้าวเบ็ดกูขึ้นหมด
ตั้มอยู่ที่เหยื่อพี่ตั้มแล้วล่ะ อุ้ยหลุด
โอ้โหดึงซะแรงเชียว
กูยังไม่เอาขึ้นเลยเห็นไหมดู
ยี่สกว่ะ
ใช่ไหม ให้ตั้มดิให้ตั้มดิ อะไร
หลุดไปแล้ว
อันนี้ได้ปลาอะไรครับ
ปากกาครับปากกา
ปากกานะครับโอ้ไซส์นี้กี่โลครับ
3 โล 8
นี่
เหี้ย ขาติดเบ็ด
เอายัง ปล่อยนะ
ครับวันนี้ผลงานวันนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ได้ปากกาไซส์แว้นมา1ตัว
แล้วไม่ต้องเอาออกมาหรอกเดี๋ยวมันจะหลุดเนาะ นี่ ใส่แว่น
ปากกาไซส์แว้น1ตัวนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็มีเพื่อนมาตกอยู่คนนึงเพื่อนตั้ม <laughs> ก็ขอขอบคุณนะครับแพไต่เอ็มนะครับ ที่มีโอกาสให้เราได้ลงแพมาตกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้า นาๆพี่ๆมือใหม่นะครับนักตกปลาถ้าชื่นชอบก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ โอเคครับ